เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ลูกมันสีแดงน่ากินมากๆเลยนะคะ เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งก็มาเดินเล่นกับแฟนแล้วก็กับลูกนะคะ แต่เขาไม่ขอออกสื่อเนาะ อันนี้เป็นต้นของสาลี่ค่ะ ต้นนี้จะอยู่ข้างทางเราสามารถเก็บกินได้นะคะ เก็บไปกินได้เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดกเท่าไหร่หรือว่าคนเก็บไปแล้ว เดี๋ยวกุ้งจะเก็บไปกินสัก 2-3 ลูกนะคะ นี่ เตรียมถุงมา เป็นถุงใสนะคะ เตรียมถุงมา โอ้ยมีขี้หมาหรือเปล่าเนี่ย ต้องดูด้วยนะคะ ว่าข้างทางมีขี้หมาหรือเปล่า ถ้ามีนี่ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวจะเหยียบเอา รู้สึกว่าลูกไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าหวานหรือเปล่า เก็บไปสัก 2-3 ลูกไปชิมเนาะ เอาไปชิมก็พอ คงไม่มีใครอยากกินกับเราหรอก มีแต่เรานี่แหละ
เก็บเสร็จนางมาอาสาช่วยแม่ถือนะคะ ไม่ให้ถือนางไม่ยอมเนาะ
หมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงวัวด้วยนะคะ วัวฝรั่ง รู้สึกว่าสีสวยมากเลย โอ้โห มาเต็มเลยที่นี่ เขามาดูคน คนก็มาดูเขา เต็มเลย โอ้ย วัวสีดำก็มีนะคะ เห็นไหมคะ มีน้องวัวสีดำ สีดำล้วนเลยนะคะ นี่คือต้นเกาลัดนะคะ แต่มันมีรั้วกั้นอยู่ คิดว่าน่าจะมีเจ้าของ นี่ด้วยนะคะ หมากมันจะเป็นคล้ายๆกับขนเงาะอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ อันนี้มันยังไม่แก่นะคะ โอ้ย เดินมาเหนื่อย ดู แต่ละพวง ดกๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ ดกมากนะคะ ดกจนกิ่งหักนะคะ เขาเอาไม้ค้ำไว้นะคะ
Klar, soll ich oben?
ไหนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บไปกินกันค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆรู้สึกว่าปีนี้ไม่ค่อยดกเลยอะหล่นเต็มพื้นเลย ลูก อุ๊ย หล่น ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ เดี๋ยว นี่ บางลูกก็เน่าต้องดูดีๆนะคะ ปกติแล้วต้นเนี้ยปีที่แล้วนะ ดกมากแต่ปีนี้ยังไม่สุกเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้อากาศแปรปรวนมากเลยค่ะที่เยอรมันเนาะไหนจะน้ำท่วมปกติ น้ำไม่ท่วมเมืองแล้วก็ดินไม่ทรุดขนาดนี้นะคะ คือทั้งเมืองพังไปหมดเลยนะ ปีนี้ร้อนแป๊บเดียวด้วย แล้วก็จะเข้าหน้าหนาวอีกแล้วนะคะ นี่เนาะโอเค เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวจะเก็บไปกินนะคะ ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากนะคะ ก็เลยถือโอกาสออกมาเก็บผลไม้ค่ะ ไม่มีใครเลยนะคะ ตรงนี้ มีแต่แฟนยืนรอไกลๆนู่นเลย ลูกใหญ่ดีนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเก็บใกล้ๆดีกว่านะคะ ลูกนี้ ได้อยู่ ลูกนี้ ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ อุ้ยเน่าค่ะ เห็นไหมคะ เน่าทิ้งนะคะ ลูกไหนเน่าเราทิ้งนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะเน่าข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ เก็บไปก่อน เน่าเยอะนะคะ เห็นไหมคะ เสียดายจังเลยมันเน่า เน่าเยอะเลย อันนี้ก็เน่าเห็นไหมคะ เหมือนจะลูกสวยแต่ก็เน่า เน่าเยอะมากๆค่ะ ปลอดสารพิษก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ นี่ โอเค ต้นนี้ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เลย พวงนี้อยู่ด้วยกัน นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ มันเป็นพวกแมลงพวกขนเต็มเลยอะ เดี๋ยวจะลองชิม เดี๋ยวเรามาลองชิมดูกันนะ ฝุ่นเต็มเลยนะคะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ <laughs> มันเปรี้ยวๆฝาดๆอะโอเค เดี๋ยวเราไปดูต้นนั้นนะคะ นี่เรามาอยู่ต้นนี้แล้วนะ ต้นนี้ลูกเล็กกว่าอีกนะคะ เดี๋ยวมาชิม ลูกนี้ดูเหมือนจะสวยดี เดี๋ยวเรามาชิม โอ้ย ทำไมมัน นี่นะคะ สีสวยดี เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ลูกมันสีแดงน่ากินมากๆเลยนะคะ ข้างในก็เป็นเหมือนสีแดงๆ เห็นไหมคะ สงสัยคนละสายพันธุ์แน่ๆเลย ข้างในเป็นสีชมพู อมเปรี้ยว อมเปรี้ยวนะคะ มันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อ่ะ มันธรรมชาตินะเนาะ <laughs> ธรรมชาติของจริง ขอโทษนะคะ ถ้าดูไม่สุภาพยังไง ก็รสชาติใช้ได้อยู่ค่ะ มันไม่มีปุ๋ย เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่อะไรเนาะ เกิดจากแบบเขาปล่อยให้โตธรรมชาติเลย นี่นะคะ โอ้ย ลูกเน่าเต็มพื้นเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเก็บไปกิน สักสองสามลูกก็พอ เอาลูกนี้เน่านะคะ นี่ก็เหมือนจะเน่าด้วย แต่พอได้อยู่นะคะ นี่หล่นเต็มพื้นเลย ลูกนั้นก็หล่นก็น่าจะเน่า เก็บไปไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว กินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย แต่ดู ลูกนี้ก็สีสวยจังเลย สีสวยมากๆ นี่ พอดีแหละ ไม่ต้องไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีใบมาด้วย อ่ะ โอเคค่ะ คิดว่าพอแล้วแหละ ได้ดู นี่นะคะ ได้ เยอะ ถ้ากินคนเดียวเยอะอยู่นะคะ โอเค พอแล้วจะกลับบ้านละ โอเคค่ะ นี่ ได้มาแล้วนะคะแอปเปิ้ล พอแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ แค่นี้แหละ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยค่ะ กินคนเดียวนะคะ ยังเหลือเต็มต้นอยู่เลย แต่เสียดายว่ามันไม่ค่อยหวานนะคะ ก็เลยเก็บไปน้อยเนาะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันจะหวานกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ของฟรีค่ะ ของฟรีก็มีในโลกนะคะ